ครับ สวัสดีครับ พี่ต้นชวนชิมนะครับ วันนี้จะพามาดูแปลงที่ดินในส่วนของตำบลศรีประจัน อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แปลงที่ดินพื้นที่ 4 ไร่ 2 งาน 91 ตารางวานะครับ ทางไป อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง นะครับ เลยมาจากโรง พยาบาลศรีประจันเนี่ยประมาณ 3 โลถึง 4 โลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คลองชลประทานนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ถนนเส้นโน้นนะครับ ก็จะไปเส้น อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะครับ มีรถยนต์นะครับ วิ่งสวนไปมาอยู่ตลอดเวลานะครับ แปลงที่ดินสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ในส่วนของคอนกรีตนะครับ สามารถรถสวนกันได้นะครับ อยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายเลยนะครับ แปลงพื้นที่จะเริ่มจากจุดนี้เลยนะครับ พื้นที่ทั้งหมด 4 ไร่ 2 งาน 91 ตารางวา นะครับ ตอนนี้ทางเจ้าของที่ดินนะครับ ปลูกต้นกระท่อมอยู่หลายร้อยต้นนะครับ พื้นที่สวยงามครับเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ยันโน่นเลยนะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านนะครับ เปิดเป็นร้านอาหารแนวคาเฟ่นะครับ บรรยากาศสวยงามกันนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ สวยงามครับ หน้ากว้างประมาณ 50ถึง60 เมตรนะครับ อยู่ประมาณช่วงเสาไฟนั่นเลย นะครับ ตรงนี้ฝากคุณลูกค้าทุกท่านด้วยราคาพิเศษจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ราคาพิเศษสุดตรงนี้ตรงๆเลยนะครับ 4 ไร่ 2 งาน 91 ตารางวาเนี่ยราคาพิเศษสุดตรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นจะขึ้นไว้ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของพี่ต้นชวนชิมนะครับ หรือผู้ใหญ่กุ้งนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์จะขึ้นไว้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ ชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายนะครับ พี่ต้นขออนุญาตนะครับ ถ่ายเป็นวิดีโอให้ดูเลยนะครับ รถพี่ต้นจะจอดอยู่ตรงนี้นะครับ แปลงพื้นที่จะอยู่ประมาณเสาไฟตรงนี้นะครับ ประมาณ 50-60 เมตรนะครับ แปลงที่ดินตรงนี้นะครับ หน้ากว้างนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านด้วยตรงนี้นะครับ ราคาพิเศษสุดจากเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ